สวัสดีครับ ผมปอล้อโตครับผม วันนี้เอาโปรเจกต์ FXDR นะครับ 114 Harley davidson ครับ FXDR 114 อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ รุ่นนี้เพราะคนขับน้อยไม่พอแล้วก็ เลิกผลิตไปแล้วครับ ปี 2019 นะฮะ ซึ่งคันนี้รถผมเองก็ซื้อมาเดิมๆ แล้วก็ตอนนี้ custom จนจบแล้วนะฮะ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับว่ามีรายละเอียดการตกแต่งอะไรมั่งนะครับ ที่ผิดแผกไปจากเดิมนะ ก็ตอนแรกผมบอกก่อนว่าคันนี้ผมมีโปรเจกต์จะทำใส่เทอร์โบ เยอะครับทำเยอะมากแล้วก็ คิดไปคิดมาผมเลย ล้มโปรเจกต์ดีกว่า ผมไปปั้นรถเป็นแนว custom แบบต่อใหม่ทั้งคันอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับเลยอยากจะปล่อยคันนี้ก่อนปล่อยก็มาดูว่าสิ่งที่ลงไปในคันนี้นะมีอะไรบ้างครับที่เป็นการดัดแปลงนะ ก็เริ่มจากชุดหน้าก่อนนะครับ หน้ากากไฟก็ยังเป็นของเดิมนะฮะแต่จริงๆไฟเลี้ยวเขาจะเป็นอันยาวยาวๆใหญ่ๆเลย ผมก็เปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวเล็กนะครับ แล้วก็ชุดหน้าก่อน จากล้อเดิมเป็นขนาด 19 นิ้วกว้าง 4 นะฮะ ผมก็เปลี่ยนเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ แต่กว้าง 6 ครับ ใส่ยางเบอร์ 200 นะครับ ก็ใส่ได้พอดีนะครับ ระยะเหลือ ยางใหม่ครับเพิ่งวิ่งถนนเนี่ยผมเพิ่งเบิกใหม่นะครับ เปลี่ยนล้อครับ ล้อเป็นของ PM View นะฮะ เป็นล้อ MacForce ของแต่ง Harley davidson เลยนะครับ งาน CNC ครับ จานเบรกยังเป็นของเดิมนะครับผม เปลี่ยนเบรกเป็นของ Beringer นะครับ ซ้ายขวาครับ สายเบรก น่าจะเห็นผมใส่ตัวปลดเร็วนะฮะของ HYB นะครับ สีดำพร้อมข้อต่อ อันนี้ออกไปลองขี่มาแล้วนะครับ <coughs> ลองขี่ประกอบเสร็จออกไปลองขี่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหาขี่สนุกหล่อเลย ด้านหน้าของรถคันนี้ upside down เป็น upside down ติดรถมาอยู่แล้วนะครับ ด้านข้างก็เป็น Beringer เหมือนกัน นี่ครับ เก็บแนวสายจัดวาง เรียบร้อยนะครับ ตัวขายึดคาลิปเปอร์นะครับ อันนี้ก็งาน CNC ครับอารู7075 นะ รูปทรงบอกเลยว่าสวยครับผมอันนี้ผมดีไซน์เองนะครับ ออกแบบเอง แล้วทำสี Cerakote นะครับ สีที่ใช้กับยุทธภัณฑ์นะ ข้างนี้ก็จะโอ้กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ มีปลดเร็วเหมือนกัน มาต่อกันด้านบนนะครับ แฮนด์ของเดิมเขาจะเป็นแฮนด์แบบยกสูงนะครับ ถ้าลองไปดูใน search Google นะเขาจะเป็นแฮนด์แบบยกสูงมาไง จับโช้คแต่ก็ยกขึ้นมาประมาณเกือบคืบ ผมก็เลยมาตัดแล้วก็กลึง CNC ใหม่นะฮะ จริงๆผมต้องบอกก่อนว่าโช้คหน้าคันนี้ผมเป็นไส้โช้ค Öhlins หน้าหลังเลย โช้คหลังผมก็ Öhlins แต่โช้คหน้าตอนหน้าผมถอดออก ถอดโช้ค Öhlins ออกแล้วก็ใส่โช้คเดิมเพื่อจะลองจัด fitment ก่อน ตอนนี้ก็ประกอบอย่างนี้ก่อนแล้วกันแล้วจะใส่คืนมันจะยุ่งยากมาก มาดูเริ่มจากเอาด้านนี้ก่อนเนาะ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ สวิตช์เดิม มือคลัตช์เป็นคลัตช์น้ำมันนะครับ จริงๆเป็นคลัตช์สายนะครับ ผมเปลี่ยนมาใช้คลัตช์มัดคลัตช์ของคลัตช์น้ำมันของเบลเจอร์เหมือนกันนะครับ กระปุกน้ำมันเบรกขากระปุกเป็นสแตนเลสนะครับ แข็งแรงสุดๆบอกเลยไม่มีขยับนะ นี่ครับ แล้วก็หัวสายถัก HYB นะฮะ ยี่ห้อนี้ผมว่าดีนะ ผมอยากใช้ของแพงกว่านี้แต่มันโอ้โหหาทรงหาสีเทียบกันยากก็เอานี้แหละครับ HYB แฮนด์ แผงคอยังเดิมนะครับ นี่ฝั่งของประกับคันเร่งก็เหมือนกันมีปลอกแฮนด์แต่งเนาะ แล้วก็ปั๊มเบรกก็ฝั่งเบรกก็ของเบลเจอร์คู่นะฮะกระปุกน้ำมันเบรก คันนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน คันนี้วิ่งมาอยู่ 6,000 โลนะฮะ รถผม คันนี้มีกล่องด้วยนะครับ กล่องเป็น FP3 นะครับ Vance & Hines ครับ กล่อง Full Air Pack นะครับ รุ่น HP3 แล้วก็ถังน้ำมันครับ ครั้งแรกที่ทำผมวาง pattern ว่าจะเอา นะครับทำเป็นคาร์บอนนะครับ เคลือบคาร์บอนด้าน ผมกะว่าจะเป็นคาร์บอนทั้งคันไปไปมา เปลี่ยนคันดีกว่า ก็เลยคาดลายครับ จากร้านน้องโยแลฟมอนสเตอร์นะครับ มาดูฝั่งด้านนี้กันอยู่เนาะก็หัวเทียนสายหัวเทียนแต่ง หัวเทียนแต่งเรียบร้อย คันนี้จูนแล้วนะครับ แรงม้าเยอะอยู่นะครับ <laughs> บอกเลยคันนี้ทำแรงม้าได้เยอะอกไก่ยังใช้ของเดิมอยู่นะครับ แต่คาดลายเพิ่มลายสีขาวเนาะ แล้วก็สเต็ปผมจริงมี oil cooler ซิ่งด้วย ก็ พอกลับคืนสู่สภาพเดิมก็ ประกอบของเดิมนะครับ อกไก่ซิ่ง oil cooler ซิ่งขอเก็บไว้ก่อน <laughs> แยกขายดีกว่าครับ ก็จะมาของ ฝาเดอร์บี้ ซึ่งผมก็เป็นคนทำเองครับ แล้วก็ฝาใสอันนี้ผมเพิ่งขี่มานะ มันจะเป็นไอน้ำมันขึ้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะใสนะครับ ตัวกัด ตัวกดคลัตช์แต่งนะ ของVPC นะครับผมจำยี่ห้อไม่ได้ ก็เพิ่งใส่ครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่หมด กรองน้ำมันเครื่องก็ของ KNN นะครับ โดยรวมประมาณนี้ เอาดูทีละข้างนี่แผ่น แล้วก็ยึดป้ายทะเบียนด้านข้าง อันนี้เป็นทะเบียนเก่านะ ทะเบียนใหม่ผมเป็นเชียงใหม่แล้วนะครับ ยึดตรงนี้ครับ ก็จะมีเรื่องของล้อหลังก็ของเป็นของ PM Wheel เหมือนกันนะครับ แล้วก็จริงๆผมได้เป็นแม็กตันมานะฮะ ขนาด 9 นิ้วครึ่งครับ แล้วก็ ทำการ CNC ลายพวกนี้คือ CNC ให้มันเข้ากับล้อหน้า ทำ hub ใหม่ ครับ powder coat พูเล่นะครับ จะเห็นได้ว่า รถผมมันจะดูสปอร์ตดูตันกว่า เพราะว่าผมเชื่อม swing arm เพิ่มนะครับ นี่เชื่อมแบบอลูมิเนียมหนาแล้ว powder coat นะครับ บอกเลยคือเหมือนรถ superbike อะ คือมันทำให้รถมีมิติ พอรถมันเป็น dragster พอ swing arm มันเป็นอันแท่งเดียวอะมันดูไม่ มันดูเล็กๆไงไม่รู้ ผมก็เลยแบบดีไซน์ว่าเราผ่าทำงี้ดีกว่า เอ้ย เราเสริมนะ ไม่ได้ยุ่งกับ swing arm เดิมแค่เอาไปเชื่อมครับทำเป็นกล่อง แล้วใครถามสมมุติว่ามีปัญหาว่า เฮ้ยพี่จะเปลี่ยนสายพานนะทำยังไง นี่ครับ นี่มีจุดถอดตัวประกับออกมาได้เพื่อเปลี่ยนสายพานนะครับ มันไม่ได้ล็อกตายถ้าเป็นโซ่เราไม่ต้องทำจุดเปิดนี้ก็ได้ ถ้าเป็นโซ่เรารอดได้อยู่แล้วนะครับ แต่พอเป็นสายพานมันก็ต้องทำจุด ให้มันเปิดได้ service ได้นะครับ โช้คหลังครับมองจากมุมนี้น่าจะเห็น โช้คหลัง Öhlins นะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรก อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน แล้วรีวิวกันง่ายๆครับ ไฟเบรกอยู่นี่นะครับ ไฟเลี้ยวก็ขอโทษทีผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวให้ดู โอเค ครับไฟเลี้ยวยึดย้ายมายึดสองข้างปกติเขาจะเป็นครอบมาด้านหลัง นี่ครับยางบอกเลยว่าใหญ่โตมโหฬารนะครับ รถเดิมๆจะเป็นล้อ 18 นิ้วด้านหลังยาง 240 นะครับ คันนี้ผมขยายยาง เพิ่มไซส์ยางและเปลี่ยนล้อ ยางหลังเนี่ยไซส์ 260 นะ บอกเลยว่าใหญ่มาก 260 แล้วมันก็จะวิ่งไป 280 300 360 ก็จะประมาณนี้ ขี่สนุกครับดูครับ ออกไปขี่เมื่อกี้ แล้วมันเท่ดีมันใหญ่กว่าเดิมเยอะนะครับ มาชมด้านนี้ต่อ ด้านนี้ก็จานเบรกหลังของเดิมนะครับ แต่ผม ตัดจานใหม่ใช้ water jet นะใช้น้ำในการตัดเพื่อให้จานมันมีมิติมากขึ้นนะ ใจอยากทำมากกว่านี้อีกเยอะครับ ถ้าผมยังทำรุ่นนี้ต่อคือ เยอะไปอีกไกลครับนี่ครับดูทรงของ swing arm พอมันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนึกถึง swing arm พวกตัวพันนะบิ๊กไบค์ superbike MotoGP อะไรเงี้ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอลูมิเนียมนะครับ เชื่อมอย่างดีครับ แล้วก็ powder coat ครับ มาถึง เอาท้ายให้มันจบแล้วด้านท้ายก็ของเดิมครับ ก็ติดติ๊กเกอร์ Öhlins เพราะผมใส่ Öhlins หน้าหลังเนาะ เบาะเดิมอะไรเดิมครับเนี่ยครับ Öhlins แบบปรับได้ ท่อครับเป็นของแวนไฮนะฮะ ตรงรุ่นครับ ซื้อท่อตัวนี้มันได้พร้อมกล่องมาด้วยกล่องจูน กล่องแวนไฮครับ FP เฮ้ย FP3 แล้วก็ยังมีส่วนเสริมคือนี่ครับ คัดน้ำมันครับ ผมใช้เป็นกระปุกน้ำมันตัวนี้นะ ที่เป็นไฮดรอลิกครับ มาต่อแล้วดึงกับตัวสาคัดข้างในนะ มองน่าจะยากอยู่ อ่ะมาถึงแคร้งด้านนี้นะครับ ฝั่งขวาของรถ ฝั่งเครื่องหม้อกรองยังเป็นของเดิมนะฮะ แต่ผมล้างเคลือบใหม่แล้ว แล้วก็จริงๆผมทำตัวหม้อกรองแต่งอะคริลิกแบบให้ใส่กับชุดเทอร์โบเลย เทอร์โบผมก็ซื้อแล้ว wastegate ก็มี <laughs> ครบทุกอย่าง ปั๊มน้ำมันเครื่องตอนแรกผมกลับเป็นผมซื้อเรียบร้อยนะครับ ปั๊มเป็น Screaming Eagle แต่ ถือว่าล้มโปรเจกต์ละกันก็เลย ยังไม่ได้ใส่ครับ แต่ฝาตัวเนี้ย ฝาแคร้งตัวเนี้ย ผมรองรับกับคนที่อยากจะใส่เทอร์โบครับ ซึ่งก็จะมีนะครับทางไหลกลับเทอร์โบของ Snakehead นะฮะ ซึ่งผมช่วยดีไซน์ให้ นี่น้ำมันเครื่องไม่รั่วนะครับ ขี่มาขี่ไปขี่มา2-3วันแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นน้ำมันเครื่องวิ่ง ก็ดีไซน์ให้มันต่างจากชาวบ้าน เพราะปกติเขาจะเห็นแต่วงกลมผมจริงๆที่ผมเปิดขนาดนี้เพราะว่าอยาก ให้เห็นทั้งเรือนปั๊มนั่นมันเป็นปั๊ม skimming อะ มันจะสีส้มสวยมากครับ แต่งานก็ค่อนข้างมีราคานะครับ เป็นงาน mass product ครับอลู7075 แล้วก็ทำการ anodize สีดำนะ ดูกันช้าๆนะครับ ไม่มีรั่วนะครับ คือถ้าจะไปใส่เทอร์โบอ่ะก็เปิดจุกนี้ต่อน้ำมันไหลกลับลงนี้ได้เลย ประมาณนี้ครับ รายละเอียดรถ ก็ค่าทำนะครับที่ลงไปกับคันเนี้ย ค่าอะไหล่ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 กว่าๆได้อยู่ครับ เพราะว่ามีของค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ แค่ของแต่งที่ใส่ไปก็ 4-5 แสนนะครับ ยังไม่รวมค่าทำอื่นๆ แต่ถ้าทำจบมันจะต้องใช้เงินอีกเยอะมาก เพราะว่า เอาให้ดูชุดเทอร์โบกัน เนี่ยเทอร์โบที่เตรียมไว้ wastegate ก็มีนะ wastegate ก็ของนอกด้วย เนี่ยครับมีสเตอร์หน้าสเตอร์หลัง มีสเตอร์หลัง CNC ใหม่นะครับ สเตอร์นี้ก็หมื่นกว่าแล้วทำสเตอร์หน้ารอไว้หมดแล้วนะครับ อันนี้หน้าแปลนท่อเทอร์โบนะครับ ก็คิดไปคิดมาผมว่าผมเปลี่ยนโปรเจกต์เปลี่ยนคันดีกว่าก็เลย เอามารีวิวก่อนที่ผมจะขายรถนะครับ หรือใครสนใจเห็นคลิปนี้นะ ก็ติดต่อผมได้แล้วกันครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ 990,000 นะครับ บอกเลยว่าคุ้ม เพราะว่ารถก็วิ่งน้อยด้วยครับ แล้วก็ คือซื้อมาขี่ได้สัก เดือนไม่ถึงครับผมก็รื้อทำเลยครับ แต่ลูกค้าเข้าเยอะเราก็ เรียกว่าไงก็ไม่ค่อยได้ทำครับ พอประกอบเสร็จก็เปลี่ยนรถดีกว่า เปลี่ยนไปเป็นตัวแบบ custom จ๋าๆแบบสร้างทั้งคันดีกว่านะครับ ก็เลยเอามาให้พี่ๆน้องๆชมนะว่าประมาณนี้เนาะ เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆผมว่าทุกคลิปอะเวลาถ่ายไปทุกคนอยากได้ยินเสียงเครื่องใช่ไหม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะ รอครับรอ ด้านหน้านี้โหลดไป2 นิ้วแล้วนะ บอกเลยว่าหล่อจัด ประมาณนี้นะครับ อันนี้เผื่อใครสนใจนะ อยากจะซื้อด้วย ผมก็ถือว่ารีวิวแล้ว รวดขายนะ ก็มีอุปกรณ์ของเดิม มีท่อเดิมด้วยนะ ท่อเดิมผมไม่อยากยกออกมา มันอยู่ลึกแล้วมันหนักนะ ก็พวกของเดิมทั้งหลาย แผ่นบังหลัง สายคลัตช์ ปิดท้าย อันนี้เป็นคลัตช์เก่า แต่กล่องมันนะครับ อันนี้คลัตช์ skimming คือผมมี choice ให้คนที่ซื้อต่อ ถ้าเพิ่มราคาให้ได้ครับ อันนี้มือหนึ่งผมยังไม่ได้ใช้เลย ปั๊มน้ำมันเครื่องของ Skimming Eagle นะฮะ ก็ค่อยว่ากัน ไส้โช้คนี้สำหรับคนที่ซื้อผมแถมนะไส้โช้คเอลิทเห็นว่าหายากนะ เนี่ยถ้าเปลี่ยนปุ๊บหัวมันจะเป็นประมาณนี้ เอ่ยเห็นไหมเอ่ย แต่ผมถอดเก็บไว้เพราะว่าผมลอง fitment รถเลยใส่อันนั้นไปก่อน นะครับ ก็จะมี คาลิเปอร์เดิม ฝาเดอร์บี้เดิม ปั๊มบนมือคลัตช์บังโซ่ อันนี้ไฟเลี้ยวหน้านะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อดูนะครับ แล้วก็คันนี้ถ่ายคลิปให้ดูว่าพอเสร็จแล้วมันเป็นประมาณนี้ ลายก็เพิ่งคาดมาใหม่จากร้านน้องโยเนาะ ออกแบบแบบเรียบๆผมว่าโอเคแล้วแหละ ถ้ามีงบให้ผมทำอีก ในสิ่งที่ผมอยากทำบอกเลยว่ารูปทรงมันจะโคตรเฉียวกว่านี้เยอะครับ ท้ายนี่ไม่มีครับ CNC ท้ายใหม่ มันจะสวยมากเลย แต่แค่นี้จริงๆก็สวยแล้ว เอาไปขับกันก็ผมว่าก็โอครับภาษีเต็มนะครับเขาบอกแต่ทะเบียนไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ทะเบียนเดิมเพราะรถคันนี้ซื้อกรุงเทพครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามมีอะไรก็ทักทายกันได้นะครับ สวัสดีครับ